นบีสุไลมานกับจุดเริ่มต้นของไสยศาสตร์ ตอนที่หนึ่ง สุไลมาน ผู้ได้รับพลังพิเศษจากพระเจ้า ใครคือผู้ที่สั่งให้ลมพัดไปในทิศที่ต้องการ พูดกับสัตว์ได้ราวกับเป็นภาษาเดียวกัน และแม้แต่ยินก็ยอมรับคำสั่งของเขา เขาไม่ใช่นักเวท แต่คือศาสนทูตผู้ภักดีต่อพระเจ้า นั่นคือนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลาม นบีสุไลมานเป็นบุตรของนบีดาวูดและได้รับความเมตตาเป็นพิเศษจากอัลลอฮ์ อัลกุรอานกล่าวว่า เราให้สุไลมานควบคุมลม ซึ่งพัดไปตามคำสั่งของเขา สุเราะห์อัสซอด สามสิบแปดถึงสามสิบหก ลมกลายเป็นพาหนะพิเศษที่พาเขาเดินทางไปไกลในวันเดียว เขาเข้าใจภาษานก ภาษามด และภาษาเหล่ายิน แม้แต่ยินก็ต้องรับใช้ภายใต้คำสั่งของเขา สร้างสิ่งก่อสร้าง ขุดแร่ล้ำค่า และดำน้ำหาของมีค่า แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เวทมนต์ คือพลังที่พระเจ้าประทานโดยตรง เพื่อใช้ในการปกครองด้วยความยุติธรรม พระเจ้าคือผู้ประทาน ไม่ใช่เวทมนต์ ในขณะที่ผู้คนบางยุคมองว่าพลังแบบนี้ต้องมาจากเวทมนต์ และนบีสุไลมานไม่เคยใช้ไสยศาสตร์แม้แต่นิดเดียว เขาไม่เคยเรียนเวท ไม่เคยท่องคาถา ทุกสิ่งที่เขามีคือของขวัญจากผู้ทรงสร้าง แล้วทำไมชื่อของเขากลับถูกโยงกับมนต์ดำ เมื่อเขาเสียชีวิตกลับมีบางคนใส่ร้ายว่าเขาคือจอมขมังเวท เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามในตอนหน้า ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ